อ่ามาต่อกันนะคะ กับพระสมเด็จเนื้อว่านเมฆภัทร แต่ก็องค์นี้เป็น องค์นักษัตริย์ปีที่สามคือปีขาลนะคะ ปีขาล ด้านหน้าจะเหมือนกันทุกอย่างนะคะ แต่จะเปลี่ยนที่ปีนักษัตริย์นะคะ แล้วก็ปีพศการจัดสร้างนะคะ สองสี่ศูนย์แปด เหมือนกัน รูปทรงพระน้ำหนักเท่ากัน ความหนา ความสูงเท่ากันนะคะ ส่วนด้านหลัง ฝังฤทธธาตุน้ำสีขาวเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่จำนวนฤทธิ์ไม่เท่ากันนะคะ สำหรับปีขาล อันนี้นะคะ รูป การฝังนะคะ จะไม่เหมือนกับ อของปีชวดและก็ปีฉลูนะคะ และก็มีรอยหัวแม่มือกดทับเหมือนกัน ส่วนจำนวนฤทธิ์พระธาตุจะมีทั้งหมด สิบสาม ฤทธิ์นะคะ ที่ขวางอยู่ที่ปินนับดูก่อนจะ ขึ้นตามคลิปวิดีโอเนาะ แล้วก็เนื้อพระก็จะหอมเหมือนกันนะคะ เก็บไว้ที่ไหนที่นั่นก็จะหอมนะคะสำหรับพระพิมพ์นี้ ก็บอกว่าใครที่มีโอกาสได้ครอบครองคนนั้นจะโชคดีนะคะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีบุญวาสนา อันนี้คือ ที่ก็บอกนะพี่ปินะไม่มีโอกาสได้รู้ แต่มีโอกาสได้เก็บนะคะ ก็นำมาดูนำมาให้ เพื่อนๆดูเมื่อก่อนทำคลิปแบบ ไม่ อธิบายนะ แก้ตันตัดต่อภาพอ่ารู้สึกว่าทุกคนจะไม่ค่อย อ่าโอเคเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีแค่ภาพก็ไม่เข้าใจ อยากให้เราอธิบาย ส่วนคนเก็บก็ไม่เคยรู้ข้อมูลนะคะ อันนี้ก็พยายามศึกษาข้อมูลมา ก็รู้มาแค่นี้นะคะ รู้ว่าเป็นพระสมเด็จเนื้อว่านเมฆภัทรนะคะ ที่นางฟ้าประทานว่านนั้นให้กับสมเด็จหลวงปู่โตนะคะ และก็นำมาสร้างพระ ท่านก็เลยตั้งชื่อพระ รุ่นนี้ว่า พระสมเด็จนะคะ เนื้อว่านเมฆภัทรเนาะ ส่วนภาพเดี๋ยวพี่ปิ่นก็จะแปะไว้ให้ที่หน้าคลิปวิดีโอ องค์นี้เป็นของคนที่เกิดปีขาลนะคะ ถ้าสมัยก่อนก็จะ อ่าสำหรับคนปีขาล ส่วนของคนปีต่อไปก็ยังมีอีก เดี๋ยวพี่ปินจะนำมาลงให้นะคะ อ่าอันนี้ก็มีแค่นี้นะคะสำหรับข้อมูลแก้ให้ดูในแต่ละปีแต่ละรุ่นนะคะ แล้วก็ใครสนใจก็สามารถกด ที่ด้านหลัง บ้าน TikTok นะคะ ตักข้อความได้ที่กล่องข้อความ หรือ ถ้าใคร ติดตาม Shopee ก็ ตักได้นะคะใครที่มีแอป Shopee อยู่เพราะว่า จะ จำหน่ายผ่าน Shopee นะคะปล่อยเช่าปล่อยเช่านะคะ จะปล่อยเช่าผ่าน Shopee เพราะว่าของต่อต่อเนี่ยมันลงสินค้าของครีมเอาไว้เมื่อก่อนก็เลยไม่อยากเข้าไปแก้ไขนะคะ ส่วน ช่องทาง YouTube ก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะคะตั้งพระและก็เหรียญก็อยู่ในช่องเดียวกันนะคะของพี่ Pincharapak หนึ่งห้าเก้าเนาะ อ่าโอเคนะคะ